ดีครับวันนี้เจ้าเงาะมาที่ไหนตามเจ้าเงาะมานะครับผม นี่ เจ้าเงาะพามาดูความสวยงามของธรรมชาตินะครับผมมาดูกันครับ นี่คืออะไรครับผม ความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม นี่คือทะเลนะครับผม นี่เจ้าเงาะพามาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับผม อันนี้คือริมทะเล จังหวัดสงขลานะครับผมนี่ มีอะไรอะไรที่ว่าสวยงามเยอะแยะนะครับผมเจ้าเงาะพามาฝากกันนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ๆนี่บรรยากาศรอบๆร่มรื่นมากเลยครับ น้ำทะเลก็ลมแรงนะครับ วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะครับ นี่เจ้าเงาะพาพี่ๆมาชมบรรยากาศดีๆข้างในกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ นี่ อันนี้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับผม เจ้าเงาะแนะนำนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่เรามาดูกันว่าเป็นยังไง บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี อันนี้เจ้าเงาะมาทำงานนะครับผมก็เลยพาพี่ๆมาชม บรรยากาศริมทะเลนะครับผมว่ามันสวยงามขนาดไหนนี่มาดูกันครับ นี่เจ้าเงาะได้เจอแบบภาพบรรยากาศสวยๆเยอะแยะเลยนะครับเพราะเจ้าเงาะมาทำงาน นี่เจ้าเงาะก็เลยแวะมา ถ่ายคลิปสวยๆฝากพี่ๆกันนะครับผม นี่มีอะไรเยอะแยะมากมายที่น่าสนใจนะครับผมจังหวัดสงขลา โอ้น้ำทะเลซัดแรงมากเลยนะครับผม โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ ดูครับดูบรรยากาศนะครับผม สวยงามครับผมบรรยากาศดีครับผมร่มรื่นนะครับ นี่เรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม พี่ๆคนไหนอยากเที่ยวตามเจ้าเงาะมาเลยนะครับ มีให้เที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จังหวัดสงขลาของเรา บรรยากาศดีนะครับผม มีที่ให้นั่งเล่นนะครับผมร่มรื่นดีครับผม ต้นไม้เขียวนะครับผมต้นสนสวยงามครับผม นี่เจ้าเงาะฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับเจ้าเงาะจะได้เก็บคลิปดีๆมาฝากพี่ๆภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ๆอีกนะครับผม โอ้โห สวยงามครับสวยงามท้องฟ้าสวยงาม ก็น้ำทะเลก็สวยนะครับผมนี่ ตามเจ้าเงาะมากันนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับงั้นคลิปนี้เจ้าเงาะฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ